เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย ตัวละครอย่างเซราฟิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอคอยเป็นอย่างมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น S-HAWK หรือว่า S-SNAKE นะผมโดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการวิเคราะห์สายหรือว่าสีของตัวละครเหล่านี้นะผมโดยจะมีแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะผมในคลิปนี้นั่นก็คือ S-HAWK S-SNAKE แล้วก็ S-SHARK ผมที่ผมจะพูดถึงนะฮะโดยเหตุผลที่พูดถึงแค่ 3 ตัวละครนี้เนี่ยนั่นก็เพราะว่ามันโผล่มาในอนิเมะเรียบร้อยแล้วนะผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะก่อนอื่นเนี่ยมาพูดถึงเรื่องตัวละคร Legend เดือนหน้ากันสักหน่อยดีกว่านะผมอีกไม่กี่วันแล้วนะที่ตู้หนวดขาว EX เนี่ยก็จะหมดไปนะผมก็จะมีตัวละคร Legend ตัวใหม่เข้าเกมมานะฮะโดยตัวละครพวกนั้นเนี่ยก็ออกมาได้หมดเลยนะผมว่าตอนนี้เนี่ยเราคาดเดาอะไรไม่ได้นะฮะไม่แน่เนี่ยอาจจะเป็นกองทัพเรือก็เป็นไปได้นะหรือไม่ก็พวกกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมที่เหลืออยู่นะฮะอาจจะมาแก้ทางโรเจอร์ก็ได้นะแต่ว่าผมว่าอาจจะยังไม่ใช่พวกเซราฟิมนะผมเพราะว่าพลังเนี่ยมันยังโชว์ไม่เต็มที่เลยนะผมถึงแม้ว่าจะมีการปะทะกับหนวดดำนิดๆหน่อยๆเนี่ยแต่ว่าพลังที่แท้จริงของเซราฟิมเนี่ยยังไม่เปิดเผยมาในอนิเมะนะฮะผมก็ต้องรออีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะโอเคผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะผมมาวิเคราะห์กันที่ตัวแรกนะโดยตัวแรกที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ S-HAWK นะฮะโดยเซราฟิมเนี่ยก็จะมีพลังของเผ่าลูนาเรียกันอยู่แล้วนะผมพลังคล้ายๆคิงนั่นแหละฮะโดยเซราฟิมตัวนี้นะผมหรือว่า S-HAWK เนี่ยมีพลังผลปีศาจของผลซูปะซูปะนะผมหรือว่าผลใบมีดนะโดยไอ้เจ้าเซราฟิมเนี่ยมันไม่ได้กินผลปีศาจนะผมแต่ว่ามันเอาพลังมาจาก Green Blood นะผมไอเลือดของผู้ใช้ผลปีศาจนี้นะมาไหลเวียนในตัวของเซราฟิม S-HAWK นะผมเลยมีพลังผลปีศาจได้นะและด้วยความที่ S-HAWK เนี่ยเป็นร่างโคลนของมีฮอคนะผมนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะผมเลยให้โอกาสที่มันจะมาเป็นสายหมัดเนี่ยเยอะนิดนึงนะผมบวกกับผลปีศาจของเขาด้วยผมผลใบมีดนะฮะนี่มันสายโจมตีชัดเลยนะผมโดยผมให้ S-HAWK เนี่ยมาเป็นสายหมัดเนี่ย 70% นะฮะสายวิ่งเนี่ย 20% แล้วก็สายโล่ 10% นั่นเองครับส่วนเรื่องสีเนี่ยผมคาดว่าอาจจะยังไม่ออกมาเป็นสีขาวหรือว่าสีดำนะทางตัวเกมเนี่ยอาจจะเพิ่มพวก3สีธรรมดาเนี่ยกลับมาเข้าเกมบ้างนะเพราะงั้นเนี่ยเรื่องสีของ S-HAWK เนี่ยสามารถเดาเอาได้เลยนะผมจึงให้สายหมัดสีเขียวเนี่ย 30% นะสายหมัดสีน้ำเงินเนี่ย 60% นะผมแล้วก็สายหมัดสีแดงเนี่ย 10% นั่นเองนะผมไอเรื่องสีเนี่ยผมว่าเราสามารถเดากันได้เลยนะผมแต่ว่าเรื่องสายเนี่ยผมว่าตัวละครอย่าง S-HAWK เนี่ยยังไงก็สายหมัดนะฮะ ตัวละครตัวต่อไป S-SNAKE นะมีพลังผลปีศาจผลเมโลเมโลนะผมหรือว่าผลลุ่มหลงนั่นเองนะผมผลเดียวกันกับโบอาเลยนะโดยตัวละครนี้เนี่ยคือถ้ามันเป็นผลลุ่มหลงเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะมาแก้ทางนิกะไม่ได้แน่นอนใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ยผมว่ามันควรจะออกมาเป็นสายโล่มากเลยผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวละครนี้จะเข้าเกมวันไหนนะผมหรือว่าเดือนไหนนะแต่ว่ายังไงเนี่ยน่าจะเข้าเกมปีนี้แน่นอนนะผมเพราะงั้นเนี่ยผมจึงให้ว่าไอตัวละครอย่าง S-SNAKE เนี่ยอาจจะมาเป็นสายหมัดเนี่ย 20% นะสายวิ่งเนี่ย 30% แล้วก็สายโล่เนี่ย 50% เลยนะผมอาจจะสามารถกันธงจากตัวละครอื่นได้นะผมแต่ว่าอาจจะไม่สามารถบุกธงยึดธงคืนจากตัวละครอย่างนิกะได้แน่นอนนะโดยสถานะของ S-SNAKE เนี่ยก็น่าจะเป็นสถานะที่แช่ศัตรูให้กลายเป็นหินนะผมเพราะงั้นเนี่ยพวกตัวละครอย่างนิกะหรือว่าตัวละครพวกย่นสถานะเนี่ยก็สามารถรับมือเธอได้นะแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยเหล่าเซราฟิมเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ผลปีศาจกับพลังของเผ่าลูนาเรียนะผมสามารถปล่อยเลเซอร์ได้ด้วยนะผมก็ไม่แน่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะนำความสามารถของเผ่าลูนาเรียกับการปล่อยเลเซอร์บวกกับผลปีศาจเนี่ยมาถล่มตัวละครอื่นๆก็เป็นไปได้ผมมากลบข้อเสียตรงนี้นะของตัวละคร S-SNAKE นะผมโดยมาเดาสีกันบ้างดีกว่านะผมให้ว่าตัวละคร S-SNAKE เนี่ยอาจจะมาเป็นสายโล่สีเขียวเนี่ย 30% นะสายโล่สีน้ำเงินเนี่ย 10% แล้วก็สายโล่สีแดงเนี่ย 60% ไปเลยนะผมตัวละครตัวต่อไปนะฮะ S-SHARK นะผมหรือว่าร่างโคลนของจินเบนะฮะแล้วก็ตัวละครอย่าง S-SHARK เนี่ยมีพลังของผลปีศาจผลซุยซุยนะผมหรือว่าผลว่ายน้ำนะหรือว่าผลปีศาจของซินยอพิงนั่นเองนะแล้วก็ผลปีศาจแบบนี้เนี่ยยังไงต้องเป็นสายวิ่งแน่นอนนะผมเลยให้ว่าตัวละครอย่าง S-SHARK เนี่ยน่าจะมาเป็นสายหมัดเนี่ย 30% นะผมสายวิ่งเนี่ย 50% ไปเลยนะแล้วก็สายโล่เนี่ย 20% นะผมตัวละครที่มีความรวดเร็วอะไรแบบนี้เนี่ยแถมยังเป็นมนุษย์เงือกต่างหากเนี่ยผมว่ามันเหมาะที่สุดแล้วที่จะมาเป็นสายวิ่งนะฮะต่อไปมาคาดการณ์เรื่องสีกันบ้างดีกว่านะผมอันนี้ก็เดาได้หมดเหมือนกันนะแต่ว่าในความคิดของผมเนี่ยตัวละครอย่าง S-SHARK เนี่ยอาจจะมาเป็นสายวิ่งสีเขียวเนี่ย 50% นะผมแล้วก็สายวิ่งสีน้ำเงินเนี่ย 20% นะสายวิ่งสีแดง 10% นั่นเองนะผมบางทีสายวิ่งสีเขียวเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับตัวละครอย่าง S-SHARK ก็ได้นะผมแต่ว่าเรื่องสีเนี่ยใครจะเดายังไงก็ได้นะทุกคนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยผมว่าคิดยังไงกันบ้างนะผมต่อไปผมมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้กันดีกว่านะผมนั่นคือเรื่องของเผ่าลูนาเรียนะก็อย่างที่เรารู้กันนะผมอัลเบอร์ในเกมตอนนี้เนี่ยเป็นเผ่าลูนาเรียใช่ไหมฮะโดยคุณสมบัติของเผ่าลูนาเรียก็อย่างที่เรารู้กันนะผมเมื่ออัลเบอร์ดอสตินเนี่ยก็จะสามารถกันการโจมตีได้3ฮิตนะผมเลยเกิดความสงสัยนะฮะว่าในเมื่อไอ้เหล่าเซราฟิมเนี่ยเป็นร่างโคลนของเผ่าลูนาเรียนะผมมีไฟติดที่หลังขนาดนั้นแล้วนะผมสีขาวผมผิวสีเข้มนะผมว่ายังไงไอ้ความสามารถนี้เนี่ยก็น่าจะมีมาติดตัวตัวละครเซราฟิมที่จะเข้าเกมมาทุกตัวเลยนะผมว่ายังไงไม่มีไม่ได้นะยังไงต้องมีนะและด้วยความที่เป็นร่างโคลนของอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะแล้วก็มีพลังของผลปีศาจต่างหากนะผมแถมยังมีพลังเลเซอร์หรือว่ายิง beam ด้วยนะผมคล้ายๆแปซิฟิต้านะคือถ้าเพิ่มความสามารถของเผ่าลูนาเรียเข้าไปอีกเนี่ยตัวละครพวกนี้เนี่ยน่าจะมาเป็นตัวละคร legend นะผมก็ไม่แน่เหมือนกันว่าอาจจะมาเป็นท่าสีขาวหรือว่าสีดำหรือเปล่านะผมแต่ว่าผมเดาไว้ว่าอาจจะเป็น3สีไปก่อนแล้วกันนะผมแต่ว่าบอกเลยนะว่าไอ้ตัวละครพวกนี้เนี่ยโคตรโหดแน่นอนนะผมความสามารถเนี่ยโคตรเยอะเลยนะ โอเคผมมาสรุปกันดีกว่านะฮะสามตัวละครที่ผมพูดถึงนะผมตัวละครอย่าง S-HAWK เนี่ยด้วยความที่เป็นร่างโคลนของนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะฮะแล้วก็มีพลังผลปีศาจผลใบมีดผลซุปปะซุปปะอีกต่างหากนะผมแถมมีพลังของเผ่าลูนาเรียด้วยนะฮะด้วยพลังที่มีเนี่ยผมว่ายังไงก็เป็นสายต่อสู้แน่นอนนะผมเลยเดาว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยผมที่ตัวละครอย่าง S-HAWK เนี่ยจะมาเป็นสายหมัดนั่นเองนะ ตัวต่อไปผม S-SNAKE นะฮะร่างโคลนของโบอานั่นเองนะผมที่มีพลังผลปีศาจผลเมโลเมโลนะผมหรือว่าผลลุ่มหลงนะฮะ ตัวละครนี้อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปนะผม ด้วยความที่มันเนี่ยอาจจะมาในปีนี้นะผมและตัวละครอย่างนิกาเนี่ยยังไงก็ติด meta ยาวๆผมตอนนี้ก็ยังติดอยู่นะผมว่าถ้ามันเข้าเกมมาเนี่ยความสามารถเนี่ยอาจจะไม่อำนวยที่จะมาเป็นสายหมัดหรือว่าสายวิ่งนะผมเพราะว่ายังไงผลลุ่มหลงเนี่ยก็ทำอะไรนิกาไม่ได้นะจะบุกไปเอาธงหรือว่าอะไรก็ตามมันก็ทำไม่ค่อยได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะผมแต่ว่ากลับกันนะผมถ้ามาเป็นสายโล่เนี่ยตัวละครอย่าง S-SNAKE เนี่ยก็อาจจะสามารถกันธงจากตัวละครสายวิ่งหรือว่าตัวละครสายหมัดเนี่ยที่บุกเข้าธงมาได้ดีก็ได้นะผมก็ถือว่าเป็นตัวละครสายโล่น่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะฮะตัวละครตัวต่อไปที่ผม S-SHARK นะก็เป็นร่างโคลนของจินเบย์ที่ผมเป็นเผ่ามนุษย์เงือกนะแล้วก็มีพลังผลปีศาจผลซุยซุยนะผมหรือว่าผลว่ายน้ำหรือว่าแหวกว่ายนะผมสามารถว่ายได้หมดเลยนะผมแถมจะเป็นมนุษย์เงือกอีกต่างหากนะผมว่าโคตรจะเหมาะที่จะเป็นสายวิ่งนะตัวละครนี้เนี่ยไม่แน่ว่าอาจจะเป็นตัวละครที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมก็ได้นะผมเวลาตัวละครนี้ดำดินเนี่ยตัวละครตัวอื่นอาจจะแบบโหตามไม่ทันหรือว่าตีไม่ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมแบบเน้นดึงธงอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะหรือว่าอาจจะเน้นซุ่มโจมตีก็ทำได้เช่นกันนะตัวละครอย่าง S-SHARK เนี่ยก็เลยมีโอกาสที่จะเป็นสายวิ่งเนี่ยสูงมากๆเลยนะผมทุกคนคิดยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะผมหรือว่าเห็นต่างจากผมยังไงเนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้เต็มที่เลยนะผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะโอเคคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะผมถ้าใครมีความเห็นยังไงเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ล่างได้เลยนะผมหรือว่ามีคำติชมยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม